กีบลูก
มัด 5,000 กีบบ่
โดย 5,000 อันนี้มัน อันนี้มันในสวน
ไปทอดมาได้เฮ็ดจานขายได้ 10,000 กีบเนาะ
จานละ 10 กันลูกกะ 25
สามจาน 25 เนาะ
โดย สามจาน 25
โอ้ โดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เนาะพี่น้อง บ่าวเชียงมาตลาดดงเนาะพี่น้อง เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเชียงก็สิได้เข้ามาตลาดนะพี่น้อง ก็ถือว่าค่ำแล้วเนาะ บ่าวเชียงสิได้เข้าไปตลาดแล้วก็หาซื้อของอยู่ของกินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีหลายอย่างอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเชียงสิเข้าไปหาเลาะเบิ่งเนาะ มีหยังแน่ เพราะว่าหาซื้อของเมือฝากทางในครอบครัวก่อนพี่น้อง บ่มีแนวกินเนาะ หาแวะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยนะ เพิ่นก็ขายแตงโมเนาะ พวกต่างๆ ไงพี่น้องที่เพิ่นขายได้ วันนี้ก็บ่าวเชียงก็มากับทีมงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย มากับบ่าวจันเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย
นี่เด้อพี่น้องเอ้ย ได้หลายอย่างหลายแนวแล้ว
บ่าวจัน
เบิดเงินหลายเติบแล้วพี่น้อง
บ่าวจันเมาไปหลายเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โอเคเนาะ เดี๋ยวบ่าวเชียงจะได้หาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเนาะ
แม่น มืดๆ
โดย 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 โดย
เล่ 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 มาสู่ซอยแม่นะได้หล่ะ
โดย โดย โดย
นี่มันเผา นี่มันอันนี้ก็ได้นี่
เจ้า เจ้า แม่สบายดี
โดย สบายดี นี่
โดย โดย โดย
มันเผาแม่ค่ะ
มัดเท่าไหร่นี่ฮะ
5,000 กีบลูก
มัด 5,000 กีบบ่
5,000 อันนี้มัน อันนี้มันในสวน
มันหยังอันนี้ฮะ
ก็จะหอกมันแก้วบ้านเฮานี่
มันแก้วบ่
โดย
สีหยังแม่นี่ สีขาวบ่
สีอันนั้น สีอิฐ สีอิฐ สีอันนั้นมันก็แซ่บแล้ว
อ๋อ สีหมอกๆ กันบ่ โดย โดย โดย
มันหวาน
เขาเอามัดหนึ่งก็ได้จ้ะเนาะ
โดย
แม่เอาหามัดหนึ่งก่อนเนาะ
ที่ซอยแม่เนี่ย
โดย โดย โดย
5,000 กีบ มันบ้านเฮาได้ละ
5,000 กีบเนาะแม่เนาะ
โดย
โดย โดย แม่ โดย โดย
ขอบใจเด้อละ
โดย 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 อันโทษเด้อ เจ้าแม่ชื่อหยังเนาะ
แม่นะ แม่ชื่อแม่คอน
แม่คอนบ่
โดย
โดย โดย
อยู่ตลาดดงในบ้านไผ่
เจ้าอยู่บ้านใดแม่นะ
อยู่บ้านไผ่
บ้านไผ่เนาะ
ตลาดดงนี่เฮือนแม่อยู่ในนี่ได้
อ๋อ
แม่ออกมาอยู่
โดยโดยโดย
มาอยู่นั่นนี่ แม่ขายประจำ
ขายอยู่นี่ประจำเลยบ่อ๋อ
โดย
โดย โดย พวกมัน พวกมันอันนี้เจ้ารับมาขายบ่ หรือว่าเจ้าเฮ็ดเองแม่
แม่รับเขาเจ้ามาขาย เขาเจ้าคนแล้วก็ไปซื้อ ซื้อเขาเจ้ามาขายลูกหลาน
โดย โดย
พอได้ให้น้องไปโรงเรียน
ขายนะบ่
โดย ยังผู้เดียวแล้วของข้อย มันอยู่ห้อง ม.4
โดย โดย โดย
ก็หันได้ลูกได้เมียไปแล้ว ยังผู้เดียว ข้อยมีสามคนน่ะเด้นะ ขอบใจหลายๆ นะ
โดย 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 โดย
โชคดีเด้อลูก
เจ้า เจ้า แม่สบายดี
โดย สบายดี
เจ้า เจ้า พี่น้องเนาะ ไปรอเบิ่งอีกก่อน คนก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องเนาะ เนาะ เดี๋ยวค่อยวัดจันทร์เพิ่นพาค้าขายกันเนาะพี่น้องเนาะ โดย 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 โดย
เออ เบิ้ลหันลูกหลาน
แม่สบายดี
โดย ลูกหลาน
ขายหยังน้อนี่
ขายแมงไม้ทอดลูก
ขายแมงไม้ทอดบ่ มีหยังแหน่แม่นี่
มีสะดิ้ง สะดิ้งดำ สะดิ้งขาว โอ้ย มันข้าวพอมาชวนแม่แน่ลูกหลาน เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ยเนาะ แต่เฮาก็อุดหนุนแม่ตู้เพิ่นอยู่ข้างทางก่อนเนาะ
มาตะ 5,000 กีบ
โดย โดย โดย
สะดิ้ง ดักแด้ สะดิ้งขาว สะดิ้งดำ โดย ตั๊กแตน เบิดเท่านั้นแหละลูกหลาน สี่อย่าง
อย่างเนาะ
สามอย่าง เออ มีแต่ตั๊กแตน มาละ 5,000 ลูกหลาน ช่วยแม่แน่ มัดหมูเจ้าก็ได้
เฮาจะเอาอันนี้ก็ได้แม่ ซอยเจ้า เจ้าขายแนวใดนี่ฮะ
อันละ 10 ลูกหลาน สามอันนั้น 25
กล่องเท่าไหร่นะ
สามอันนั้น 25 อันละ 10,000
กล่องละ 10,000 กีบบ่ อ๋อ
จานละ 10,000 สามอย่าง 25
โดย โดย โดย
เจ้าจะเอาไปไว้สองอัน 15 ก็ได้
เนี่ยพี่น้องเนาะ เพิ่นขายหลายอย่างเลยเนี่ยพี่น้อง เป็นพวกตั๊กแตนเนาะ แล้วก็อันนี้อีหยังนะแม่
ดักแด้
ดักแด้เนาะ แล้วก็จิ้งหรีด แล้วก็หลายอย่างอยู่พี่น้องเลย
มีสี่อย่าง สามอย่างเลยนะแม่
โดย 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 เขาเอาอันนี้ก็ได้แม่ เอาอันนี้เนาะ
จัดจานลูกหลาน
โดย โดย
จานเดียว
เอาอีกดักแด้ก็ได้เนาะ
ดักแด้เนาะ
โดย โดย
15,000 คันเจ้าเอาสองก็ได้ คันสามคันเจ้าหา เอาเจ้าหา หรือจะเอาตั๊กแตนบ่ ตั๊กแตนนี่ก็จะแยกให้ 25,000 กีบ ตั๊กแตนน้อยต่อเครื่องบ้านเฮา
โดย โดย เอาจานหนึ่งก็ได้แม่ อ่ะ ได้ไปแล้ว
เจ้าหา
โดย โดย
ໃຈເດີລູກ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ມັນເຜົານີ້ນະ ແມ່ຂາຍຢູ່ກະແສມັດລະ 5,000 ກີບ ມັດປັນ
ພໍດີເຮົາກໍຊື້ອຸດໜູນເພິ່ນແຫຼະເນາະ ຂ້າງໜ້າມາເລີຍແມ່ເອີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ຍັກເອີຍ.
ເທົ່າໃດນະແມ່ທັງເບິດນະ?
25,000 ລູກ.
25,000 ກີບເນາະ.
ສາມຈານ.
ໂດຍ ແມ່
ໂດຍ ຂອບ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ມາຫຼາຍ ນາຍມາອຸດໜູນຕົງນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ນ້ຳຕານກ້ອນກໍມີ ນ້ຳຕານ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຕານກ້ອນກະຈານ 35 ກໍມີ ຈານລະ 20 ກໍມີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຈານລະ 10 ກໍມີ ນ້ຳຕານ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ອັນແມ່ຊື່ຫຍັງເນາະ?
ຊື່ພັນ.
ຊື່ທັນ ແມ່ທັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ. ອາຍຸຈັກປີແລ້ວດຽວນີ້ຮະ?
46 ລູກຫຼານ.
46. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ. ອັນຂາຍຢູ່ນີ້ຊຸມື້ບໍ່ເຈົ້ານະ?
ຂາຍຊຸມື້ລູກ. ກໍບໍ່ໄດ້ມາ.
ໂດຍ ໂດຍ. ແມ່ເປັນຄົນບ້ານໃດນະ?
ບ້ານດົງໄຜ່ນີ້ແຫຼະ.
ອໍ ເປັນຄົນບ້ານດົງນີ້ບໍ່? ດົງໝາກໄຜ່ເນາະ ນີ້ບໍ່? ລົງໄປນີ້ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ນະ ຮັບຊື້ເຂົາເຈົ້າມາເນາະ.
ຊື້ເຂົາເຈົ້າເບິດລູກຫຼານ.
ໂດຍ ໂດຍ. ອັນນີ້ນະ ແຕ່ວ່າແມ່ນະໄປທອດມາບໍ່?
ທອດເອົາ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ທອດມາ.
ໄປທອດມາໄດ້ເຮັດຈານຂາຍໄດ້ 10,000 ກີບເນາະ.
ຈານລະ 10 ກັນລູກກະ 25.
ສາມຈານ 25 ເນາະ.
ໂດຍ ສາມຈານ 25.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ໃສ່ອັນນັ້ນມຶງຫັ້ນ ໃສ່
ຄົນຄືງຽບແທ້ແມ່ ຫຼືວ່າມີຊ່ຳນີ້ບໍ່?
ຢາກໄດ້ໃບຂີ້ຫູດມາຕັກ.
ໃນຕະຫຼາດນີ້ຄົນຕ້ອງງຽບແບບນີ້ບໍ່ແມ່?
ໂອ້ຍ ອັນນີ້ແຫຼະມັນມີ ຜົມວ່າແມ່ບໍ່ມີມາແລ້ວ ເຫຼືອສອງຈານອີກແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ມີ ບອກແມ່ລຳໄປ
ດ່ານບໍ່? ອໍ ດ່ານເນາະ. ໂດຍ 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 ໂດຍ. ໂອເຄເນາະ ຊັ້ນເນາະ. ສະບາຍດີແມ່. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ແຕ່ກ່ອນອາດຈະມີພວກສັດປ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ພວກຂອງຢູ່ຂອງກິນຫຼາຍຢ່າງເນາະ ພວກໜູ ຫຼືວ່າພວກນົກພວກຫຍັງເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ມາບໍ່ມີຫຍັງເນາະ.
ຍັງບໍ່ອ້າຍບໍ່ພັກບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ມືດ ຄ່ຳມືດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນອາດຈະນີ້ເນາະ ຄົນກໍບໍ່ຄ່ອຍມີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຈັ່ງວ່າງຢູ່ <sighs> ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຊຽງກວ່າຊິຊື້ກໍຂອງກິນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໃນຕະຫຼາດກໍບໍ່ຄ່ອຍມີຫຍັງເນາະ ກໍຊື້ແຕ່ແມງຈິ້ງດີດນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຕັກກະແຕນ ແລ້ວກໍມັນເຜົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຊຽງເອົາເມືອຝາກຄອບຄົວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
สະບາຍດີ.
ຊ່ອຍແດ່ 5,000. ໝາກຖົ່ວດິນແກ່ໆ ງາມໆ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຫຼົກໃໝ່ໆ ເຕາະໜຶ່ງບໍ່?
ຂາຍໄດ້ແມ່ນີ້ຮະ?
5,000.
5,000 ກີບບໍ່?
ເຕາະໜຶ່ງເນາະ.
ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງຊະນະ?
ອັນນັ້ນປີ້ງກ້ວຍ.
ປີ້ງກ້ວຍບໍ່?
ແມ່ນ. ໂຕນີ້ໃສ່ໝາກພ້າວ ນ້ຳຕານ ໂຕນີ້ລະບໍ່ໄດ້ໃສ່.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເດີ ຊື້ຊ່ອຍ 5,000 ເດີ.
ເທໃສ່ ເທໃສ່ນີ້ແຫຼະ.
ຊື້ຊ່ອຍໂລດ.
ຄັກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍແມ່. ຕະຫຼາດຄືງຽບເຫງົາແທ້ແບບນີ້ບໍ່ແມ່? ຄົນຄືໜ້ອຍແທ້.
ບໍ່ໄດ້ງຽບໄດ້ ເມື່ອກີ້ນີ້ຄົນຫຼາຍໆເນາະ.
ຄົນຄືບາງເນາະ.
ເຈົ້າກັນບໍ່ອັນມາຖ່າຍຕອນຄົນຫຼາຍນະ.
ໂອ້ ຫາກະມາ ຫາກະມາແຕ່ທາງໄກ ກໍເລີຍແວ່ເຂົ້າມາຫາຊື້ແນວກິນຢູ່.
ແຕ່ໄປກໍບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ ມັນຄ່ຳເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ອາຫານຂອງສັດປ່າບໍ່ມີເນາະແມ່ ແມ່ນເນາະ?
ມີແຖວນະ ເຂົາເຈົ້າຂາຍເບິດແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າມາບໍ່ທັນເນາະ. ໂອ້ ມາຄ່ຳເກີນແລ້ວຊະນີ້ເນາະ. ເຈົ້ານະຂາຍຢູ່ນີ້ຊຸມື້ບໍ່ນີ້ນະ?
ແມ່ນ ຂາຍຢູ່ນີ້ຊຸມື້ ຕະຫຼອດຄ່ຳຈຶ່ງເມືອ.
ມັນກ້ວຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ. ສອງຢ່າງນີ້ບໍ່ເຈົ້າຂາຍນະ?
<coughs>
ແມ່ນບໍ່ນີ້ນະ? ອໍ ຫຼາຍຢ່າງແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຂາຍໜ້ອຍມັນບໍ່ຄຸ້ມຄ່າໂຕະໄດ້ລູກຫຼານ.
ເຊົ່າບໍ່?
ຄ່າໂຕະມັນແພງ. ມື້ລະ 20,000 ກີບ.
ມື້ໜຶ່ງຫັ້ນບໍ່? ມື້ 20,000 ກີບເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຂາຍນີ້ຕະຫຼອດເດ້ເນາະ. ແມ່ເປັນຄົນບ້ານນີ້ເດ້ບໍ່? ຄົນດົງເຫັນນີ້ບໍ່? ຕະຫຼາດ
ແມ່ຢູ່ໃນບ້ານຕະຫຼາດດົງນີ້ແຫຼະ.
ຂາຍຕະຫຼາດດົງນີ້ເນາະ.
ບ້ານແມ່ນັ້ນຢູ່ບ້ານໄທ ແມ່ອອກມາຢູ່ນຳໄຮ່ນຳນາເລີຍ ຢູ່ນຳນາເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າແລ້ວມາຕະຫຼາດ ນາໃກ້ຕະຫຼາດ.
ອັນນີ້ເປັນອາຊີບຫຼັກເລີຍບໍ່ແມ່ນີ້ ເຈົ້າຂາຍນະ?
ແມ່ນ.
ຂາຍເບິດຢູ່ບໍ່ແຕ່ລະມື້ນີ້ຈັ່ງໃດ?
ມັນກໍແລ້ວແຕ່ ມື້ໃດຂາຍດີ ມື້ບໍ່ໄດ້ຂາຍດີ.
ແລ້ວແຕ່ລູກຄ້າເນາະ. ໂດຍ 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 ແລ້ວແຕ່ລູກຄ້າຊື້. ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ ເອົາເງິນກ່ອນ ດຽວລືມເນາະ 5,000 ກີບເນາະ.
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ຮະ ເຮົາກັບບ້ານກັນເດີເສຍເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ເກັບຮ້ານຈັກໂມງນີ້?
ສຸດທ້າຍໝູ່ 6 ໂມງ.
6 ໂມງມືດພຸ້ນບໍ່? ອໍ
ແມ່ຢູ່ໃຕ້.
ອໍ ຢູ່ນີ້ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
โดย โดย เອົາກັບບ້ານເດີແມ່เด้อ ขายเบิดไวเด้อ โดย โดย สบายดี มา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย ของป่าของหยังเนาะ บ่าวเชียงมาก็บ่ได้ซื้อทันนะ ไม่ได้ซื้อแมงจิ้งหรีดจิ้งหยังเลยพี่น้อง มาค่ำแล้วเนาะ บ่าวเชียงนึกว่าคนบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย ที่จริงมาค่ำแล้วเนาะ คนเพิ่นกลับบ้านให้เบิดเลยพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเชียงสิได้เดินทางกลับบ้านก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิเข้า 6 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย เดินทางมาก็ถือว่าไกลเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามากดติดตามและให้กำลังใจบ่าวเชียงโดยมาตลอดเนาะ นี่บ่าวเชียงสิได้เดินทางกลับบ้านไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนแล้วเด้อพี่น้อง สบายดี